ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ไม่รู้จะเปิดคลิปยังไงดี <laughs> เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดู 11 ตัวละครที่สูงที่สุดใน dragon ball นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใน dragon ball เนี่ยความสูงเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ <laughs> ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งสูงยิ่งโดนตบร่วงง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวละครที่เรียกได้ว่าสูงสูงโคตรๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจดีนะครับ ผมก็เลยหยิบเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเอาจริงๆข้อมูลนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลจากการคาดการณ์ของแฟนๆเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ข้อมูล Official แต่อย่างใดนะ แต่ว่าจากที่ผมดูเนี่ยมันก็ค่อนข้าง make sense เลยนะครับ เพราะว่า range ระยะห่างของตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างเห็นชัดเลยนะ ว่าตัวไหนมันสูงกว่าตัวไหนมันเตี้ยกว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ข้อมูล Official เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นของตัวละครหลักเท่านั้นนะแต่ว่าตัวละครที่มันสูงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยใช่ตัวละครหลักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำให้อาจจะไม่ใช่ Official นะครับในข้อมูลที่แฟนๆคาดการณ์นะครับ จากข้อมูล Official ที่นะก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ 11 นะครับ ตัวละครที่สูงที่สุดในเรื่อง dragon ball อันดับที่ 11 ก็คือจานิมบ้านะครับในร่างต้นนะในร่างที่เขายังไม่ได้เหมือน feel เหมือนลอกคราบออกมานะครับยังเป็นร่างอ้วนอยู่นะในร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่เขาได้ดูดพลังความชั่วร้ายจากน่าจะทั่วทางนรกนะครับมานะทำให้เขาเนี่ยได้ ตัวอ้วนแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวของเขาในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 50 ฟุตนะครับหรือประมาณ 15 เมตรนะก็เทียบเข้ากับตึก 5 ชั้นนะครับ โหเรียกได้ว่าสูงมากนะแต่ก็เป็นเพราะว่าเขาได้ดูดพลังความชั่วร้ายมามากเลยนะครับแล้วก็มีความสามารถที่ทำให้ตีไม่เข้าเลยนะครับแบบเหมือนเด้งกลับอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ต่อมาอันดับที่ 10 นะครับก็คือ Giant Bergamo นะครับหรือก็คือหมาจิ้งจอกที่อยู่ในจักรวาลที่ 9 นะครับในภาค Dragon Ball Super นะซึ่งความสามารถของเบอร์กาโมเนี่ยก็คือยิ่งเขาโดน damage มากเท่าไหร่เขายิ่งตัวสูงตัวใหญ่มากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยโกคูก็ได้จัดให้นะครับเรียกได้ว่า <laughs> ต่อย ต่อยเตะต่อยจนเบอร์กาโมเนี่ยตัวใหญ่นะครับแล้วก็โกคูก็จัดการได้ในที่สุดนะครับเพราะว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งล้มดังนะ <laughs> ซึ่งส่วนสูงของเขาในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 60 ฟุตนะครับหรือประมาณ 18 เมตรนะครับก็น่าจะราวๆตึก 6-7 ชั้นนะเรียกว่าตัวใหญ่มากนะครับแต่ว่าพลังความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ <laughs> ในตอนนี้นะ ต่อมาอันดับที่ 9 นะครับก็คือลอร์ดสลักนะครับในร่าง Giant Form นะหรือร่างตัวใหญ่นะซึ่งความสูงของเขาในร่างนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 70 ฟุตนะครับหรือราวๆ 21 เมตรนะครับน่าจะประมาณตึก 9 ชั้น 8-9 ชั้นนะครับประมาณนี้นะการขยายร่างของลอร์ดสลักเนี่ยก็เป็นความสามารถของชาวนาเมกอยู่แล้วนะครับที่สามารถขยายร่างได้อยู่แล้วนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีทำให้ความเก่งเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเหมือนในตอนนี้เนี่ยหลอดสลักเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งกว่าโกคูมากเลยนะครับแต่ว่าในช่วงนี้โกคูก็ยังมีไคโอเคนนะครับที่สามารถจัดการได้แล้วก็ใช้บอลเกนกิจัดการไปนะครับต่อมานะครับก็คืออันดับที่8นะ อันดับที่8เนี่ยจะเป็นร่างลิงยักษ์ของชาวไซย่านะครับที่มันแล้วแต่ขนาดของแต่ละคนเนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่นะซึ่งขนาดส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 60-80 ฟุตนะครับซึ่ง 80 ฟุตเนี่ยก็ราวๆ 24 เมตรนะครับหรือก็คือประมาณตึก 10 หรือ 11 ชั้นผมว่าน่าจะประมาณ11 ชั้นนะครับใครรู้ก็บอกด้วยนะผมก็ไม่ได้ <laughs> เก่งไม่ได้แม่นในด้านนี้นะครับ ถ้าใครรู้หรือใครเป็นวิศวะที่ดูอยู่ก็บอกได้นะ ก็ในร่างลิงยักษ์เนี่ยก็เป็นที่รู้กันนะครับว่ามันสูงนะมันตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ความสามารถก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับในร่างนี้นะ อันดับที่7นะครับก็คือแอนนิลาซ่านะครับที่เป็นหุ่นยนต์ของจักรวาลที่3นะครับในภาคซูเปอร์นะที่เป็นการรวมร่างของ2หุ่นยนต์หรือ2ตัวละครเข้าด้วยกันนะครับทำให้เกิดเป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่าแอนนิลาซ่านะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้รวมพลัง5คนในการจัดการนะครับในตอนนี้นะแต่ในมังงะเนี่ยได้ถูกเคลจัดการไปแบบไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่าในอนิเมะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งตัวหนึ่งเลยนะครับส่วนส่วนสูงของเขาในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 82 ฟุตนะครับหรือราวๆ 24.99 เมตรต่อมานะครับอันดับที่6นะครับก็คือฮิรูดิการนะครับซึ่งเป็นตัวละครบอสในภาค movie ของ dragonball Z ศึกฤทธิ์หมัดมังกรถล่มโลกนะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเป็นมารนะครับที่เหมือนได้เป็นมารของดาวดวงหนึ่งนะครับที่ได้ทำลายดวงดาวไปนะครับแล้วก็ทาเปียนเนี่ยก็ได้ผนึกฮิรูดิการเอาไว้ใน ตัวเองนะครับแล้วก็ถูกผนึกอยู่ในกล่องเพลงนะครับที่ถูกส่งมายังโลกนะซึ่งก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับใน The Movie นี้นะซึ่งในร่างสมบูรณ์ของฮิโรดิการเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สูงมากเลยนะครับตัวใหญ่มากนะส่วนสูงของเขาในร่างนี้เนี่ยจะอยู่ที่157 ฟุตนะครับซึ่งอยู่ที่ราวๆ 47.85 เมตรนะครับเรียกได้ว่าสูงมากเลยนะต่อมานะครับอันดับที่5นะครับก็คือเบบี้ร่างลิงยักษ์นะครับในร่างนี้เนี่ยเบบี้เนี่ยได้ไปสิงได้ไปยึดร่างของเวจิต้านะครับแล้วเขาก็ได้แปลงร่างเป็นลิงยักษ์นะครับในตอนนี้นะซึ่งพลังของเขาเนี่ยก็แข็งแกร่งมากนะครับซึ่งความสูงของเขาในร่างนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ197 ฟุตนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ60 เมตรนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นการต่อสู้บนดวงจันทร์นะครับที่เรียกว่าถล่มดวงจันทร์เลยนะ <laughs> สุดท้ายนะครับโกคูก็จัดการลงไปได้นะครับต่อมานะครับอันดับที่4นะครับก็คือเทพเจ้ามังกรนะเทพเจ้ามังกรของโลกนะซึ่งก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าเทพเจ้ามังกรเนี่ยก็ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเทพเจ้ามังกรของโลกเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 1,640 ฟุตนะครับเหมือนเขาจะคำนวณจากความยาวเลยนะครับซึ่งคำนวณออกมาอยู่ที่ 640 ฟุตนะครับหรืออยู่ที่ราวๆ500 เมตรนะครับโอ้โห500 เมตรเลยนะถือว่าสูงมากเลยนะครับถือว่ายาวนะต้องเรียกว่ายาวแล้วกันนะเพราะว่าเป็นมังกรนะต่อมานะครับอันดับที่3นะก็คือ dragon ball ของดาวนาเมกนะครับหรือคือโปลุงก้านะซึ่งความสูงของโปลุงก้าเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 2,100 ฟุตนะครับหรือก็คือประมาณ640 เมตรนะโอ้โหเรียกได้ว่าตัวใหญ่มากนะครับแต่ว่าใหญ่กว่า dragon ball ของโลกนะใหญ่กว่ามังกรของโลกนะก็เรียกว่า make sense นะเพราะว่าถ้าจากในอนิเมะที่ตัวละครได้พูดกันนะครับก็มังกรของดาวนาเมกเนี่ยจะใหญ่กว่าของโลกอยู่แล้วนะแล้วก็ขอพรได้เยอะกว่าด้วยนะแต่ว่าภายหลังเนี่ย dragon ball ของโลกก็ได้ปรับปรุงนะครับทำให้ของโลกเนี่ยก็เหมือนจะดีกว่าแล้วนะในช่วงนี้นะแต่ dragon ball ของดาวนาเมกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นออกแนว monster ซะมากกว่านะครับไม่ใช่มังกรนะ ต่อมานะครับอันดับที่2นะครับก็คือ Ultimate Shenron นะครับหรือก็คือมังกรแดงในภาค GT นะครับซึ่งเป็นมังกรของ dragon ball ดาวดำนะครับที่เรียกได้ว่าเงื่อนไขการใช้งานเยอะมากนะครับ เรียกว่าอย่าใช้ดีกว่านะถ้าจะใช้ dragon ball นี้นะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวภาค GT เลยนะครับซึ่งความสูงหรือความยาวของมังกรแดงนะครับอยู่ที่ 33,000 ฟุตนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 10,000 เมตรนะโหเรียกว่าตัวใหญ่มากนะแต่ว่าจากที่เราได้เห็นในอนิเมะนะก็ make sense นะครับเพราะว่าตัวมันใหญ่มากเลยนะครับเหมือนจะแบบจากนอกโลกนี่ก็ยังเห็นนะเรียกว่าตัวอย่างใหญ่นะครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยไม่เป็นมิตรเลยนะ <laughs> อย่าหาใช้เลยนะครับถ้าเจอ dragon ball นี้ก็โยนทิ้งไปเถอะ <laughs> ต่อมานะครับอันดับที่1นะทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันนะครับอันดับที่1ก็คือซูเปอร์เชนลอนนะครับก็คือมังกรของซูเปอร์ dragon ball นะครับซึ่งก็คือมังกรทองนะซึ่งเหล่าแฟนๆเนี่ยก็ได้คำนวณมาว่าความสูงหรือความยาวของตัวละครนี้เนี่ยจะอยู่ที่127ล้านล้านปีแสงนะครับหรือก็คือประมาณ6ล้านล้านไมล์นะครับ ซึ่งก็จริงๆมันก็ไม่น่าจะเป๊ะๆขนาดนี้นะเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันเรียกได้ว่าสูงใหญ่ตัวใหญ่กว่าจักรวาลนะครับตัวใหญ่กว่ากาแล็กซี่ไม่ได้ตัวใหญ่กว่าจักรวาลนะตัวใหญ่กว่ากาแล็กซี่นะครับเรียกว่าตัวใหญ่ตัวสูงมากนะครับแต่ยังไงมันก็คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วนะ ซึ่งไอตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆประมาณนี้นะแต่ว่ามันยังไงมันก็อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 11 อันดับตัวละครใน dragon ball ที่ตัวสูงใหญ่ที่สุดในเรื่องนะก็เอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกัน แต่ว่าอันดับเนี่ยผมว่ามัน make sense นะแต่ว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่นะเพราะว่าอาจารย์เขาคงไม่ได้คิดว่าขนาดตัวของซูเปอร์ dragon ball เนี่ยมันจะประมาณไหนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ตัวใหญ่ที่สุดในเรื่องอยู่แล้วนะ <laughs> ถ้าว่ากันตามตรงนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากดูเรื่องอะไรหรือขอเรื่องอะไรก็ขอมาได้เลยนะครับส่วนค่าพลังเนี่ย คลิปหน้าจะเป็นค่าพลังแล้วนะ แต่จะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามรอรับชมกันนะครับก็ประมาณนี้นะถ้าผิดพลาดประการไหนข้อมูลผิดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถเสริมเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผม สวัสดีครับ